ว้าวมีปลาอีกทุกคน นี
นั่นไหล่ดู
มีปลาดุกอีกทุกคน เดี๋ยวมาสุดหน้าทุกคนเดี๋ยวตัวสินี่อันนี้ปล่อยปลาคอก่อน เขาบอกเอาวางไว้ก่อนไหนพอ
ป่าบ่ได้แบบนี้
สบายดีนะผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมในตอนนี้เนาะมื้อนี้ก็เป็นสืบเนื่องจากคลิปก่อนที่โตยได้มารีวิวสวนให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะหลังจากนี้โตยกับซีมา มีป่าทุกคนที่โตยซื้อมาพอเป็นคนสร้างเนาะทุกคนเนาะเป็นป่าแบบ น่าจะเป็นแบบป่าธรรมชาติบ่หรือว่าอีหยังกับบ่ฮู้นำเพิ่นคือกันเนาะเพราะว่ามื้อนี้ได้ซื้อมาแล้วก็เลยว่าสิเอามาปล่อยลงหนองนี่เนาะทุกคนเห็นบ่ น้ำมันก็ยังคุ้นๆอยู่แหละ คุ้นๆอยู่
นี่
มื้อนี้ก็โอ้ยปลาคอเฮียปลาคอเฮียไอ้ยหลุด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 เฮียลงพื้น
เอา
เออใช่ไหม
เพราะว่ามันจะรูแบ่งรถ
เอ้ย
มันไปต่างที่บ่ได้
ฮะ
ถ้าทำนี้เก่งแค่ไหนได้ที่จะเก่งแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย จับมันแห้งกระยานมันตายไป โอ้ยตายละปลาตัวนี้ เจ็บข้างเลย มาทุกคน ปลาคอนะทุกคนเนาะนี่
เจ้าฮารอทำดีเจ้าฮาซีเรียกชื่อลีน้ำแบบเขา จุงไว้หลังจากเขาไปทิ้ง
กินอยู่ลุงปลาคอกินอยู่ สุดยอดเป็นบ่
โอ้ตัวนี้แหละมันใหญ่นะ
นี่
มันใหญ่แค่นี้สิ
อันนี้ นี่นะอันนี้พ่อกำลังนับเนาะซื้อมาได้เลยพ่อ
โอ้ยเสา นับบ่ได้ดอกนับบ่ได้ดอก
ก็เอา 70
ฮะ
นับบ่ได้
บ่นับแล้วพ่อมันนึงปลามันจีซ้ำแล้วละ
มันจะตายละล่านะ
มีเท่าเดือกระยามาใส่เห็นหมดตัวนี้หัวมันโปกแล้วนี่
อย่ามันเอาลงน้ำนะฮะกันนั่นแหละมันตัดน้ำคืนละ หิวเนาะนี่ตัวตายมันก็ตายนะ
หัวมันโปกด้วยเหรอพ่อบางตัว
พวกเก่าแล้ว
อันนี้มันหัวอาหารอย่างนี้
ประมาณนี้แหละ
ทางสะดุก
ซื้อมาเท่าเด้อ
40บ่
40โอ้ยมีตัวนี้ตายหงายท้องแล้วนี่
ใต้ตรงนี้หรอวะ
หงายท้องแล้วตัวนี้
อันนี้ไปปล่อยอยู่คลอง
ฮะ
เองไปปล่อยคลองนั้นอันตัวอย่างไอ้ปล่อยหนอง
ไปพอจับไหม
ที่เด็กคือพอดี
โอ้ปลาคอบางตัวหัวเปิกแล้วทุกคน อันนี้มันปลาธรรมชาติหรือปลาเขาเลี้ยงพ่อ
ป่าธรรมชาติ
เลี้ยง
ปลาเขาเลี้ยงนี่มันที่ดีกว่าปลาธรรมชาติได้ลง ขนาดมาปล่อยนะนี่นะ ปลาธรรมชาติมันบ่กินหัวอาหารเด้ ท่านปลาเลี้ยงมันจึงกิน
เอาอันหัวอ่านมา
เอาอย่าง
กินน้ำเฮาเลี้ยง
บ้านนี่ไป
กินน้ำเฮาวางอัน ว่าจะคำนี้ทำมาตัวเอายังไงอาจารย์นั่นแหละเอาไปซื้อมาว่านลงไหม
นี่เนาะ นี่นะ
ว้ายบุบบับบุบบับ
เห็นไหมว่าก็คือเลยทุกคนถ้าเบิ่งเด้อคลิปต่อไปตัวที่ไปสัมภาษณ์ลุงเพิ่นลองเบิ่งเนาะ พอมะพร้าวเอามาสุดสองคือว่างามกว่าสุดหนึ่งเนาะ ดูว่าทุกคนแถวนี้สีเขียวไปละ สุดสองรู้สึกว่างามกว่าสุดที่หนึ่งไปแต่สุดที่หนึ่งบางต้นก็งามเหมือนกัน
ที่มันเนื้อเลือกเขานะ ถ้าแม่งฝุ่นนะ แม่งฝุ่น
โอ้ยงามไวๆทุกคน นี่ แมงน้ำฝน
ถ้ามันตก
ผมว่าอยู่ฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นแมงอย่างอันนี้ เอ้ยฝนคือ โอเคพ่อจะปล่อยนะเดี๋ยวบัดนี้
น้องนี่เลย
เอาฟากน้องฟากนั่นดิเซน
ฮะ
น้องฟากนั่นดิ
พลาดเลย
น้องฟากนั่น
ข้าวผัดกล้วยปลาขาว อันนี้ปลาดุกกับปลาคอ
จิลงได้อยู่เนี่ย
เฮ้ยไอ้พ่อก็ลงมาคน
ลงหลบพลาดครุ่มครุ่มลงลงเลย อันนี้มีได้ปล่อยปลาได้แหละ
นี่นะ ไว้หรอไว้ปลาดุก ส่งถุง
อ๋อปลาดุก
ประมาณ หน่อยเพราะว่าเขาว่าถุง70ตัวปล่อยว่านของอาหารตรงนี้ปลาดุกอ่ะ
อ้าวมีปลารอสินะ
เออ
โอ้ทุกคน ว้าวมีปลาอีกทุกคน นี
นั่นหลายอ่ยู่
มีปลาดุกอีกทุกคน ว้าวทุกคนหนองตัวมีแล้วเด้อมีป่าแล้ว <laughs> คนไหนบอกไอ้หลายทุกคน มีหนองแล้วเด้อมีป่าแล้วมีป่าแล้วนะฮักเลย มูตามิ โอ้โหท่านไหน
โอ้เสือกินไหลปลาดุก
เดี๋ยวมาสุดหน้าทุกคนเดี๋ยวตัวสินี่อันนี้ปล่อยปลาคอก่อน เขาบอกเอาวางไว้ก่อนไหนพอ อย่าสูงเด้ออย่าตายเด้อ ที่จริงประเทศเขาเอานะเขาเอาถุงไปวางไว้นำก่อนนะพอคือมันปรับสภาพ
เออ
ฟูองลองเต็ม ถ้าเบิ่งว่ามืออื่นที่ตายจากโต
ใต้ดอกมันนำฝ่ายบุเรียกไง
โนทุกคนเข้าแคมหมดละ
เฮ้ยไปแล้วของเฮา
เอาดูกินมึงดูกินบ่ <laughs> มีทั้งปลาคอมีทั้งปลาดุก อ้าวปลาคอมันอยู่แจ้นี่อยู่พอ
เออมันปล่อยมือดิ
มันยังบ่ลึงแล้วเนาะ
เออ
เดี๋ยวมันยิ่งค่อยๆทยอยออกไปพอแล้วติ
เออ
วานซำนี่นะ
มันจะเป็นยังไงปลาดุกหลาย
เย่ทุกคน น้องตัวมีป่าแล้ว <laughs> ปลาล้อมปลาล้อมเต็ม ถ้ารุ่นเนาะทุกคนเนาะมันสิตายบ่ปลาคอบางตัวก็หัวโปกเต็มเนาะทุกคน เพราะว่า มันอาจจะอยู่ในบ่อเขาแล้วเวลาเขาจับมามัน มีห้อยขูดนะทุกคนมันมีห้อยนะ ถ้าเบิ่งว่ามันสิใหญ่บ่
จุ่มมันเอามาปล่อยแม่มือซื้อน่ะ นำตลาดน่ะ เห็นตัวนึงเหมือนตัวข้าวโปรตีนนี่แล้ว
โทโปรตีนละ
เออ
ปลาหยัง
ปลาคอน่ะ
โอ้
อยู่ห้องหั่นน่ะ
<laughs> ดีใจ มีปลาแล้วนะ แต่ว่าคันเอาปลาคอแล้วนี่มาล่ะปล่อยแหน่แดงบ่ได้นี่ ปลาดุกมันบ่กินแหน่แดงเด้ แต่ปลาคอนี่อาจจะกินบ่ฮู้คือกัน
กินกะพอกินล่ะปลาดุกกินกะยามัน
แต่ว่าพวกอันน่ะ แหน่แดงอะไรมันปลานิลกินน่ะปลานิลปลาตะเพียน ปลาแรดปลาคอปลาดุกคือจิบ่กินโห นอกนั้นก็มีดินอกนั้นก็ว่านเนี่ย
เออเพราะว่านทั้งนี้หรอก
มันก็กินอยู่เนี่ย
กินครับผมเห็นกินหลายมันเป็นปลาขาวแล้วมันโบ มันก็มีน้อยนี่ ก็กินอยู่
ทางนี้บ่ปล่อยติ มิจิลี
มันเพื่อว่ายามมันได้ที่เกิดมาสอบแรง
<laughs> พอลุงเพิ่นก็เกลือให้ติ
เออเกลือ
อันนี้ก็เอาไปน้ำเนี่ยบ่เอาไปติ
เป็น มันไปแล้ว
วันนี้ละ ไปทุกคนไปปล่อยหนองต่อไป
คือคู่โลมาเป็น
<laughs> ฟูเต็มเนาะ มันบ่ลงลุ่มเว้ย นี่มันก็เริ่มกระจายไปแล้วดิ ฟูองลองแองแรงเต็ม ยังบ่ลงน้ำเลยทุกคนมันอยู่ถึงนี่ทุกคนเห็นบ่อยู่ในกล้อง หวังว่านี่คือสิเห็นนี่แหละเนาะ เจ้าหน่อยมันก็สิกระจายไป เริ่มละทุกคนเริ่มมีละ เดี๋ยวปลาคอนี่ตัวคิดว่าสิเอาเฟืองเนาะทุกคนเอาเฟืองไปเฮ็ด น่าจะซอกซื้อเฟืองเข้ามารับเป็นจุกแล้วก็เอาทิ่มลงสระเลย
นี่เดี๋ยวพวกมาข่าวตาย
ตายเนี่ย
เดี๋ยวพวกนี้
ตายจะกก
เขาเดียวนี่แหละ
มันตายอย่างมันถึกหนำมันอันนี้ดิหนำมันเซาะ นี่ดิ
บ่โซบอนมันยืนก็บ่โซะเท่าน่ะแต่มันแม่มันค้อนแต่ต้นนั่นน่ะเฮามาปลูกผลเบิ่งน่ะ
น่าจะคอนเนาะ
เออนี่ดิ
ปวก
พวกยำ
ทุกคนเบิ่งไหม หลักฐานคาตาเลย บกเกิดแล้วไม่ไหนเป็นอะไร
เอาบ่เกิดแหละ
เนี่ยมัน เดี๋ยวต้นอื่นๆตัวก็สิเอาน้ำเกลือไปโรยใส่นะทุกคนเนาะเพราะว่า
ตายคนเดียวนี่แหละ
แห้งปวกแถวนี้แห้งโพด แห้งหลาย ต้นเดียวติ
อืม
ดีแล้วเสียนคันต้นเดียว ต้นพวกนี้ก็ยัง เขียวงามอยู่นะทุกคนเนาะ
มันละมุดพวกนี้บ่เป็นห้าของมาปลูกซื่อๆ
ฮะ
คือมันเป็นห้าของพวกนี้น่ะ
กกนี่นะ
ที่สิบ่เยอะดอก ตัวนั้นแถเยอะตัวนั้นห้าของแห้ง
เอามาแต่เฮือนเลยนี่ ว้าย เกือบลมเสื้อบนแบกกินเสร็จ แม่นเว้ยเดี๋ยวนี้
บ่แม่บ่กินกับเขาละกินมะเขือนั่นดิ
อ๋อโชคดีเนาะที่มันบอกกินเนาะ
อืม
กกอันนี้นี่ ต้องฟันออกนี่พอ อันตรายน้ำพวกนี้ ไปแล้วให้ลุงเพิ่นมาฟันออกให้ ค่อยๆทยอยไปเนาะ พ่อคือมาปล่อยฟังนี่สิ
ค่อยขนมตื่นเลย
นาอะไรทุกคนอันนี้นะ โคกหนองนา ของแท้ มีโคกมีหนองมีนามีป่า ในน้ำมีป่าในนามีข้าว ความสุขของเราอยู่ที่ สวนวาซันเด นี่อันนี้ก็เป็นอันนี้กันเนาะหญ้าแฝกนะทุกคนสองฟาก กันมืดกันเจือน
เฮ้ย
เนี่ย
พี่ตัวนึงหรอ
<laughs> ประคอดีดออกทุกคนเดี๋ยวพุ่นลงไปน้ำโอ้ยดีดออกสองแล้ว
เออลูกน้องลูกนำมันหรอ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง ว้าย โอเคปล่อยมันไปมานี่ ไปซะเถอะนะโดดออกเต็ม โบเป็นยังตั้งใจจะปล่อยเอาลงน้ำดีๆไหมเอาคู่ลงน้ำดีๆไหม ไปไปไป ใหญ่โตใหญ่โตใหญ่สูงใหญ่สูง โอเค โอ้แถวนี้น้ำตื้นแล้วมันบ่ค่อยขึ้นมาเนาะ แถวนี้น้ำมันตื้นแล้วมันบ่ขึ้นมาทุกคน บนหนองแล้วน้ำมันลึกแล้วมันบ่ขึ้นมา นี่ขึ้นมาอยู่ ระวังเหยียบปลาเด้ <laughs> ให้มันกระจายไปแล้วทุกคนเนาะเดี๋ยวมันลึ่งสถานที่มันอย่างซีค่อยๆลอยไปลอยมาเพราะว่าคลองตัวนี้ก็ค่อนข้างว่ากว้างเติบอยู่
ในพุ่นเนาะดอยนึงเนาะ
น้อยละพอก่อน มันอยากจีขยายออกเอา
เฮ้ยซอกสื่อป้าน
ขึ้นไหม
เอออัน
ขึ้นไปก่อน ไม่ยัง
เอ้ยสื่อตัวนึงอ่ะ
<laughs> มันจักมันจิบ่ลอยหนีวะเนาะมันจิบ่โดดหนีบ่
พอดีเลยลูกเดี๋ยวเขาทำกับลูกมือคือเขา
เนาะ มันบ่มีวันไปหรอกเนาะ นี่ทุกคนเตรียมฟูมาละ ไปไปไปไงสูงเด้อสุเจ้าเด้อ
นี่ก็มาหุ้งอ่ะนะ
พ่อจะว่าอย่างเมื่อกี้
ก็มาหุ้งเขาแกนมาเฮือนะ
อ้าวคือบ่ไหวแจ้นี่
ตู้เรียบไปทำคนหน้านี่มั้ย
อ้าวเว้ยเพิ่นเหยียบได้แล้วเนี่ย
อันนี้
เพิ่นยางเลาะแถวนี้อยู่ พ่อคือบ่กล้าใส่ถุงก็สิ
กาเสือนี่เลย
หึ
เสือนี่เลย
ล่ะ กาใส่ถุงก็ธรรมดา
ที่เราเห็นกบเยอะกูนึงเลยเดี๋ยว
พันเมียงอันนี้
นักพันหนูหูเลย
เอามันมี2,000
เอ้ยมี2,000นี่แต่มันลงกันหมดอ่ะ
หึ ไปลงเส้น อย่าบอกได้ว่าทอกเส้นถงเดียวกัน
บ่
อ๋อกกนี่ นี่ทุกคน มักฮงเนาะทุกคน มันมีสองประเภทนะลืมละตัวกระได
ไม่อย่างก็นวลนะป้ายมัน
แขกนวล แขกนวลกับอย่างวะอีกอันหนึ่ง มันเป็นตัวกินซุกกับตัวใส่ตำมะฮุงนะทุกคนตัวกรอบๆนะ
อีลาคนจือดี
<laughs>
<laughs> วัดอีลา
อันนี้เป็นอันนี้ต้นละมุดทุกคน อันนี้เป็นตัวที่พ่อตอนกิ่งมันมา ตอนกิ่งมาแต่เฮือนอันนี้มาหมากละมุดอันนี้เป็นหมากมดปีเด้ทุกคนอยู่เฮือนนะ เป็นหมากมดปีอีหลี ถ้าเบิ่งเนาะว่ามันสิใหญ่บ่ โอ้อันนั้นโกงอย่างโกขี้หด
ผมพุก
อ๋อ ยังเอียงเนี่ย พอปลูกตามกันวะ คันมันออกนี่คักก็โอกละมุดตัวนี้นะ เพราะว่าเป็นหมากเบิดปีอีหลี พูนะโกมะม่วงตัวนั้นใหญ่ละมะม่วงอยู่หัวนั่น <coughs> ลืมพาทุกคนมาเบิ่งต้นไผ่ต้นนี้ฝากไว้เถอะเดี๋ยวพอ ลืมพาทุกคนมาเบิ่งต้นไผ่ต้นนี้ อันนี้คุ้มอย่างพ่อ
เอ้ยถูกคุณตรงมัน
ขุดมัน เพิ่มมาขุด โอ้โหเลย
เอ้ยกับเนี่ย บ้าน คุณหรือวะ เรียกเสื้อเขานี่หรือวะ มันเสื้อเขานี่มันขุดอ่ะ
ได้อยู่เนี่ย
เดี๋ยว
นี่ทุกคนอันนี้เป็น นอ
บกหวาน
อ๋อนี่กิมซุ่งเด่น
ยุ่งน่ะ
แจ้นั่น เสื้ออันนั้นต้นไผ่เพื่อนอันเอามาเฮอเด้ โอ้นี่เนาะทุกคนเนาะอันนี้เอามาแต่ น้ำใบวันเนาะทุกคน นี่ไอ้โรดเบิงเด้อเอา มันคือเป็นอันนี้ปะ คือมีขี้ดินมันคือมีน้ำ
เด้ ตุน
โอ้เป็นอย่างแล้วเนาะ
นั่นน่ะ
ฮะ ต้นยัง
ไม่ใช่ไฟ
ขยุง
ไม่ขยุ่งให้ลำ
ให้ลำ ดีอยู่บ่เนาะมาปลูกไว้นี่
นี่มีเม็ดทุกวาง จำประตูหัวหมดแหละ
พอดี เขามาเฮ็ดเงินแล้วก็ผิดกันบัดนั้น
อันนั้น ไม่ซัก
อ๋อไม่ซัก
จำแจ้นะพุ่นแหละ ไม่ซักอ่ะ
ไม่ซักเนาะทุกคนจากคลิปก่อนที่ตัวถามมาต้นหยังนะ อันนี้ต้นไม้สักเนาะ ขุดไปจำพอเลย
นี่
เอ้ย อีพ่อว่ามีอย่างตอนอยู่รุมมันป้ามีอย่าง
เออเพราะว่าอันน่ะป่า ป้าฝา ป้าฝาปูมาปล่อยอยู่บ่ซั่นดิ ป้าฝาออกนะ
พ่อ เอามาปล่อยเหรอ
ยัง
เฮ้ยปล่อยละปล่อยให้ยัง
อ่ะปล่อยยัง
พอละกิน
งามเออ นี่อันนี้ก็ขึ้นอยู่เทิงคือกัน
หืม ไม่ยัง
อันนี้ก็ขึ้นอยู่เทิงคือกัน
อันเดอ
ป่านะ
ปลาคอน้อยเนาะทุกคน แต่มันเริ่มไปพุ่นเลยละ ค่อยๆไปละ นี่นำข้าง
เริ่มแตกมาเลยไอ้ซักอะ
บอกเป็นอย่างไรน้ำข้างนี่
บ่เป็นหยังอย่างเดียว
หืม
ทำบุญตำเมื่อ
เอาอันนี้คือคุดคุมมาละสินตายวะนี่
คุ้มอีพ่อ เอาแกนมาหุงมากะ แล้วบ่ออก
ก็บอกนั่นก่อน
มันแม่นอันนี้นี่ บ่แม่น
บอกกานั่นก่อน นี่ทุกคนเบิ่งผิวเผิน กว้างอยู่ได้ทุกคนแต่ว่ารู้สึกว่าเนื้อที่มันสิบ่พอจังได๋ห
เออความต้องการก็บ่พอแล้วบ่พอแล้วความต้องการน่ะ
คันเฮ็ดคอกไก่ซะนี่ <coughs> แล้วเฮ็ดคอกงัว คอกงัวล่ะหญ้าเอาเดี๋ยวบัดนี้
ยังว่า
แท้ได้หญ้ามันงัวมันกินได้กินว่าเนาะ งัวไอ้โลด2ตัวนึงกินให้กินว่า ไปสิเด้อก็ได้คือทอดให้แต่มัน ไปสิเด้อก็ได้ตัดหญ้าให้แต่มัน กินแต่หญ้าอ่อนนี่ได้น่ะ
เออกินยา
หญ้าแก่บ่กินก็ได้เลือกกินก็ได้
มีเมื่อทุกวางคนในทะยุ่ง
ลองเหยียบเข้าได้พอเหยียบถึงตัวนึงเมื่อกี้
เอ้ยนี่ถุงนึงน้องหวาน
รอดบ่เนาะต้นไผ่เนาะ
บ่ออกจากอันเถอะ
แต่ก็รอดมาแล้วเนาะบ่ตายเนาะ สบายสบาย สบายสบาย
อันนี้มันใหม่ น้องใหม่จีนนี่ไง
น้องไม่เมียง
น้องใหม่ยัง ออกจีนนี่แหละ
กิมจีน
ออกจีนสิดิ <laughs> ซื้อมัน
ทุกคนแม่งอันนี้ ตักกะแตนรุ่นใหม่ อันนี้ก็เป็นไม่ดูเนาะทุกคนเนาะ
อันนี้แหละเป็นไม้ฮวกหวานอันนี้นะ
หวกหวาน
เออ ฮวก
โอ้
หวานฮวกหวานน้ำผึ้ง
เบิ่งเข้าทางแล้วไปอันนี้คือเป็นอันนี้อันนี้
ทางเลี้ยวไฟฟ้า
ว้าอันนี้นะใหม่นี่นะสองงามเลยนะ
อีพ่อมาใกล้เอาดึงเลี้ยวไฟฟ้าขึ้นบริตัดบ่ได้เอาออกเถอะ
หึ
เอาออกบ่หรอ
ดึงแล้วไฟฟ้าขึ้นแล้วเด้อ
ดึงสายไฟฟ้าไปดินะ ดิสายไฟฟ้าดิ
โอ้สายเยอะตัวเนาะสี่สายเนาะ
เออ
เปิดแอร์สบายดีสำนี่
เออ คุณเอสบายกันสงสัยเหรอไฟตกบ่ได้บ่ได้
แต่ไอ้วันเขาซื้อแต่สองสายเนี่ยอยู่งั้นนั่น อุ้ยป้าคบเครียดบอกไอ้ลายพ่อ ลูกออด โดดลงนี่เต็มเมื่อกี้นี่ ไปสอนอีกบ่
มีแม่นอัน
ไปสอนอีกบ่พอ
มือวันนี่มือวันชื่อพ่อก็สอน
ได้เนี่ย
ได้ เดี๋ยวนี้มันน้ำลายแล้ว
มื้อนี้ก็สอนอีกบ่มื้อนี้
น้ำลายที่
<laughs> ถ้ามือน้ำ
อันนี้ที่กิมซุ่ง
แมนถ้ามือน้ำน้อยเราไปสอนอีกเนาะ
อ้าว ก็มีมันลบอยู่คนเดียว
ไม่หยัง
อะไรไปมาแป้งมันขึ้นอัน คือดูมันลบให้แต่มันซื้อซะ
เอาไม้ซักหลักเอาเสือกมัดไว้นิดนึงว่ะ
นาทีนั่นแหละ
เป็นยัง
บ่เขา
ก็ซุบไปทางข้างก็บ่ได้เนี่ย
ตัวนี้เอาอย่างมัด
เอาอย่างมัดไปนี่ เอานี่แหละ บ่มีเลยเสือก
คือไงโอ้
เด้เสือกฟางอ่ะนะ ตีนี่พอนะตีนี่พอ แม่นหมดทุกคนเนาะอ้อมหัว วางละประมาณ
แต่ว่างเสานึงบ่
1 2 3 4บ่สนกับวางจากเม็ดเลยเพราะว่าวางแต่เสาหนึ่ง <laughs> ทุกคนที่สังเกตเห็นว่าอันใดก็อยู่แคมหัวหมด ประหยัดเนื้อที่ดินอยู่นั่นแหละไม่อย่างก็ไว้แคมหัวอย่างก็ไว้แคมหัว มีอย่างไปปลูกไว้ใส่แคมหัวตลอด
อ้าว อยู่นี่แล้วว่า อย่างนี้นี่นะ
เป็นยัง ฮะ
เว้นลวดนี่กัดนี่เกาะนี่นะหักนี่นะขาดนี่มันแตกนอมันแล้วนี่
<laughs> อย่ามัน
กุกมาไฟจังแม่นผู้เดินทางอย่างวะ ผม ย่อออกมาหมดเลย
เขาคือมันยาติ
นี่
ห้อยทางไหนหรอ
นี่ คันมันน่ะ
แบหุ
บ่หอยมีดอ่ะ
<laughs> โอ้
ย่อตัวก็ขาด
อันนั้นกันแบเตียน แบมันมาแต่แล้วเด้อ โบมันมาแต่แล้วนี่เนี่ย
นี่กันควายนี่นะ
โบมันมา
มาแต่พุ่นเบ
มาเทือนเขาพุ่น แต่ละเทื่อบ่เคยเห็นเนาะ
มันหักก็มานี่นะ นี่ก็มัน
ยามได้กินแล้วก็มาอีกเนาะ
มีแมงใหม่กินแต่ว่า
<laughs>
กุ้งออกมาแล้ว นะยังกินโตอยู่ จักมันแม่งบ่เห็นโตจักบาท
ยังจัก
นี่ก็ผักหวาน เหลือจะกุกนึงตายเมื่อแล้วผู้ยังห่อนโพด
ยามันหรอปะ ยาพวกนี้นี่งัวกินเด็กมักดีขนาดไหนเนาะยาเมี่ยงวะ
เออ จักยาธรรมชาติ
มันคือว่า มันคือแต่งามๆนี่แหละเบิ่งไหมเบิ่งต้นมันไหม
ยาสามเหลี่ยมว่าเอิ้นนะ
มันคือแต่งามๆงัวควายคือจะมักดีขนาดยานี่
นี่ก็ว่าเพชรนี่เบียร์กินบ่นี่นะ เหลือแต่มากอ่ะ
เฮ็ดมีมากก่อน
เออใครไม่ได้กินกับมากกว่าอะไรบ่เนี่ยพวกนี้เนี่ย
โอ้ สื่อมาตี้อันนี้
นายพ่อมาปลูกอ่ะ
ขึ้นไว้ก็เสร็จ แม่นว่ะ
เฮ็ดไว้ก็แต่มันก็เป็นมากเป็นดอกเป็นมากมันเลยดิ
โอ้ดีเด้เนาะ โอ้คนคิดแล้วมันบ่ออกเหรอ เอาอันนี้ได้เสร็จบ่ก็บ่เพชรเนี่ย
นี่ก็เพชรคือกันพวกเพชรเสือเรื่องเงินน่ะอันนี้พ่อปลูกก้อนพานี่ลงไปลุ่มนี่น่ะไปหั่นน่ะ
อ๋อ
แต่อันนั้นมันพ่อปลูกลุ้น
ตายหมด
นี่ดิเป็นมากมันเดียวนี่นี่ นี่นี่
โอ้ เออพอยังอันนั้นได้นี่ยังยานางได้นี่ยังบ่ได้ปลูกนี่
นี่ นี่ เฮ้ยอย่าหน้าอย่างนี้ก็มี
สิเด้อ
เกิดเองนะ
โอ้มีเกิดเองอีก
ยืมมองในนี้นะ
สิเด้อแม่นยานางแท้บ่ล่ะ คันแม่นยานางเขาก็เฮ็ดห่างมันวะ
เออเวลาให้ข่างให้มันโอ้
สิเด้อนี่ตินี่ตินี่ติ
เออ
นี่นี่นี่ ไม่เกิดเองสิเนาะ แสดงว่ามันมีอยู่ป่าอยู่แล้วนี่เนาะมันมีอยู่นี่อยู่แล้วนี่
มันมีน้ำปลาดิ
โอ้แกงนอก็มีอย่านางเลยทุกคนเด้อ มาไปสิมากินแกงนอ
น้องปักกะหลายเดี๋ยวนี้เนาะ
โอ้ยเจ้านายพาลุงไปหานอก่อน <laughs> เอานะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เท่านี้แหละมีแต่ว่าเฮามาปล่อยป่าให้ทุกคนได้เบิ่งว่าการอัปเดตมื้อนี้ก็มีการปล่อยป่าให้ทุกคนเบิ่งแล้วแล้วก็มาเบิ่งว่า บริเวณอ้อมแอมมันเป็นจังไดแน่ก็ได้ลมน้ำพอไปแน่แล้วเนาะทุกคนว่า ก่อนหน้านี้ที่ตัวบ่อยู่ก็เป็นจังไดเพิ่นก็บอกมาละเอียดแล้วนะทุกคนเอาทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่ฝากทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้สิขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายขอขอบใจ